เกม เจ้าหนูไซเบอร์ดรอยด์ตะลุยอวกาศ มีทั้งหมด ห้า ด่านให้เลือกเล่น ในแต่ละด่านจะมีการเก็บสถิติสูงสุดของผู้เล่นที่ได้ทำไว้ หน้าข้อมูลของฉัน เป็นหน้าประวัติการเล่นทั้งหมด หน้ากล่องของขวัญ เป็นหน้าที่เมื่อได้รับของขวัญจากเพื่อนจะมีการเก็บสะสมอยู่ที่หน้านี้ หน้าส่งของขวัญ เป็นหน้าสำหรับเป็นตัวเลือก มีไอเทมเป็นตัวเลือกต่างๆ ที่สามารถส่งให้เพื่อนได้ ซึ่งไอเทมเหล่านี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป หน้าช่วยเหลือ เป็นหน้าที่บอกวิธีการเล่นทั้งหมด ในส่วนของเฟรนด์ด้านล่าง จะเรียงตามลำดับคะแนนจากมากไปน้อย ต้องการชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเกม กดที่ปุ่มชวนเพื่อน เลือกเพื่อนที่ต้องการจะชวน คลิก และส่งคำขอ ต้องการโพสต์เกมนี้ขึ้นหน้าเฟซบุ๊ก กดที่ปุ่มแบ่งปัน จะมีการขึ้น ให้เราสามารถพิมพ์และโพสต์ขึ้นที่หน้าวอลได้ กดแชร์ จะขึ้นสู่หน้าวอลทันที เกมด่านที่หนึ่ง ยานอวกาศ คลิกรีโมทหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิด สามารถกดใช้ไอเทมได้เมื่อกดปุ่ม Space Bar เวลาจะลดลงทันที เนื่องจากไอเทมเป็นตัวลดเวลา เริ่มใหม่ กดปุ่มที่เริ่มใหม่ เดินตามทาง ห้ามชนสิ่งกีดขวางต่างๆ กดปุ่ม Space Bar เพื่อใช้ไอเทม ไอเทมนี้เป็นไอเทมที่ป้องกัน สามารถชนได้หนึ่งครั้ง ชน ตายลงทันทีเมื่อชนสิ่งกีดขวาง กลับสู่เมนู ด่านต่อไปป่าต้องห้าม มีลักษณะวิธีการเล่นเหมือนกับด่านที่หนึ่ง เป็นป่าที่มีความอันตราย เมื่อชนสิ่งกีดขวางก็จะเกมจะจบลงทันที ด่านต่อไป เมืองจักรกล ด่านนี้มีวิธีการเล่นเหมือนด่านที่หนึ่ง แต่จะเป็นด่านที่เป็นเมืองจักรกล เป็นเครื่องจักรทั้งหลายที่เป็นอุปสรรค เมื่อชนสิ่งกีดขวางเกมจะจบลงทันที ด่านต่อไปฝนอุกกาบาต ด่านสุดท้ายเป็นเมืองลาวา